สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ กลับมาพบกับแนนอีกครั้งค่ะ วันนี้แนนมีเมนูขนมมาฝาก นั่นก็คือวาฟเฟิลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำแป้งวาฟเฟิลกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ นมค่ะ ไข่ขาวค่ะ ไข่แดงค่ะ อันนี้แนนแยกกันไว้นะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เนยละลายค่ะ แนนใช้เป็นเนยจืดนะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ เกลือค่ะ ผงฟูค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมแป้งวาฟเฟิลกันเลย เริ่มด้วยนี่เลย แป้งสาลีอเนกประสงค์เทลงไปในอ่างที่ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะผสมทุกอย่างรวมกัน ผงฟูค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย แล้วก็นมค่ะ อันนี้ไข่แดง เนยละลายค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันนะคะ สำหรับตัวไข่ขาวเนี่ย เราจะเหลือไว้ เดี๋ยวเราจะไปตีให้ตั้งยอดอ่อนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง ค่ะ ส่วนผสมที่แนนตีไว้เมื่อกี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ส่วนผสมแรกแนนก็คนรวมกันจนเป็นอย่างนี้ จนเนื้อแป้งเนี่ยไม่มีเป็นแบบเม็ดๆแล้ว แล้วก็ไข่ขาวแนนก็ตีจนขึ้นตั้งยอดแล้วนะคะ นะอย่างนี้ให้มันเริ่มแข็งๆนิดนึง แล้วเราก็จะใส่ลงไป พอใส่ลงไปอย่างเงี้ย เราจะค่อยๆตะล่อมขึ้นมา เราอย่าไปคนมันนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาเนี้ยเราก็วอร์มตัวที่เครื่องทำวาฟเฟิลมันด้วยนะคะ วอร์มเอาไว้เลย มันจะได้ร้อนๆ โอเค ตะล่อมให้มันเข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา เอาไปเข้าเครื่องทำกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ นี่แนนก็วอร์มไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ร้อนได้ที่แล้ว แล้วก็ตัวแป้งเราหยอดมันลงไปเลย โอเค แล้วเราก็ปิด ลง ค่ะ อันนี้เราก็ปิดไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะรอมันสุกแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวาฟเฟิลของเรา นี่เป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาแต่งจานกันเลยค่ะ เริ่มด้วยนี่เลย แนนใช้เป็นไอศครีมนะคะ รสช็อกโกแลตชิพ แต่ถ้าใครชอบรสอื่นได้ไม่มีปัญหา ตามด้วยนี่เลย วิปปิ้งครีม นะ หนามาก ก็วางด้วยผลไม้ค่ะ ใครมีไอเดียยังไงใส่ไปได้เลย ไม่เป็นไร เป็นอย่างนี้ โอเค แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตซอสค่ะ อันนี้เราจะตกแต่งยังไงก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนแนน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวาฟเฟิลนะคะ ลองทำดูกันได้นะคะ น่าทานมากเลย แล้วก็สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานั่นก็คือ foodtravel.tv ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ นี่